เองได้มันไม่ได้สูงมันอยู่แค่นั้น หยิบมา อย่ามาฝึกใช้คนอื่น มันเอาได้มันเอาได้หวาน หยิบมา ปีนขึ้นไปมันไม่ได้สูง ขึ้นไป ขึ้นแค่นั้นแหละหยิบลงมา หยิบ อืมก็อยู่ที่ปากเนี่ยก็ไม่หยิบลงมา <laughs> หยิบมา ไม่เอาไม่เอาให้ หยิบมา ก็น่ะนอนอยู่นั่นน่ะไอ้ม้าลายนั่นน่ะไอ้ ยีราฟน่ะ ขึ้นไปเอา เอาสิลูกเออเอาเอามา ไม่เรื่องมากนี่อย่างนะ เอามาเอามาหยิบมา ไม่เอาให้ไม่เอาให้อย่ามาลีลา เอามา